ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันเห็นพระสงฆ์ ผู้ที่ฝันเห็นพระสงฆ์ช่วงนี้คุณจะต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในชีวิต อย่างมีสติและรอบคอบ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน และเรื่องความรัก ระวังการใช้คำพูดที่อาจไปขัดใจคนอื่น จนเกิดความบาดหมางกันได้ หากฝันเห็นพระสงฆ์มรณภาพ จะได้พบเพื่อนใหม่หลากหลายคน จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงาน เรื่องที่อยู่อาศัย แต่ต้องระวังจะมีคนคอยสร้างปัญหาให้คุณเสมอ สำหรับเลขนำโชคของผู้ที่ฝันเห็นพระสงฆ์นั้น ได้แก่ 88 27 78 288 287 และ 289 การทำนายฝันนั้นเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับวันนี้ทำนายฝันเลขเด็ดของเรานั้นต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ